DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน The Karate Kid ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาณาจักร DZee ด้วยนะครับมีความมันเยอะแยะมากมายไปกดเลยกดเดี๋ยวนี้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่เด็กชายคนหนึ่งเขานั้นมีชื่อว่าเดรปาร์เกอร์พระเอกของเราพี่แกกับคุณแม่เชอรี่กำลังเตรียมของต่างๆเพื่อที่จะย้ายไปยังเมืองจีนครับพวกเขาก็ได้มาบอกลาเพื่อนๆกันและเพื่อนของเดรก็ได้ให้สเก็ตบอร์ดกับพระเอกด้วยว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้บินตรงไปที่ประเทศจีนเลยแม่ของเดรนั้นก็ต้องเรียนภาษาจีนและเธอนั้นก็อยากให้พระเอกเรียนด้วยแต่เดรนั้นก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ครับว่าแล้วทั้งสองก็ได้มาถึงเมืองจีนและได้มีเจ๊สาวคนหนึ่งมารับทั้งคู่ไปและเมื่อทุกคนมาถึงที่พักเดก็ได้เจอกับพี่หัวขาวคนหนึ่งเขามีชื่อว่าแฮร์รี่เขานั้นก็มาแนะนำสิ่งต่างๆให้กับพระเอกรู้และเดรก็ได้บอกกับแฮร์รี่ครับว่าที่เขาย้ายมาที่นี่เพราะว่าแม่ของเขานั้นทำงานที่บริษัทรถยนต์และเธอก็โดนส่งตัวมาที่นี่ไรงี้เจ๊คนแนะนำก็ได้บอกครับว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้ไปหาลุงฮันเพราะว่าเขานั้นเป็นคนดูแลตึกนี้ล่ะครับเดรนั้นก็ได้มาดูโทรทัศน์ในห้องแต่มันก็เป็นแต่ภาษาจีนทั้งหมดเลยกูฟังไม่รู้เรื่องนี่คุณนายเชอรี่ก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าลูกของเธอตั้งแจ็คเก็ตไว้กับเพิร์ลแต่เดย์ก็ได้แก้ตัวไปว่าเขานั้นเหนื่อยมากๆเลยนะแม่เชอรี่ก็ได้สั่งให้เดย์ไปหาลุงคนดูแลตึกเพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องนั้นเสียครับเดย์ก็ได้ถามคนนู้นคนนี้จนมาถึงกระต๊อเล็กๆร้อยๆอันหนึ่งในนั้นมันก็มีตาลุงหนวดอยู่ละครับเขานี่แหละครับคือลุงฮันที่กำลังแดกมาม่าอยู่แต่แล้วก็ได้มีแมลงวันบินอยู่ละเว้ยพี่แกก็เอาไม้ตีมันและเขาก็ได้หยิบมันทิ้งด้วยตะเกียบแถมก็ได้เอาตะเกียบอันนั้นแหละมาแดกมาม่าต่อละครับอร่อยกันเลยทีเดียวเชียวเดรนั้นก็ได้บอกเขาครับว่าห้องของพี่แกนั้นเครื่องทำน้ำอุ่นเสียไปดูให้หน่อยนะพี่นะระหว่างที่เรกำลังกลับห้องเขาก็ได้มาที่สวนสาธารณะแถวๆนั้นและแฮร์รี่ก็ได้มาชวนพระเอกเล่นบาสครับพระเอกก็ได้โชว์สเต็ปเทพของเขาเลยและในสวนสาธารณะแห่งนั้นก็มีอีเจ๊สาวสวยคนหนึ่งดูพระเอกอยู่ด้วยแหละพระเอกก็ได้มานั่งคุยกับแฮร์รี่พี่แกนั้นก็รู้ครับว่าเดนั้นแอบมองสาวหมวยคนนั้นอยู่เขาก็ได้ท้าพระเอกเลยว่าถ้าเดรไม่ไปหาเธอมึงป๊อตนะไว้ว่าแล้วพระเอกก็ได้เดินเข้าไปหาน้องหมวยทันทีและได้ลองคุยภาษาจีนกับเจ๊แกไปครับแต่ที่จริงแล้วเธอนั้นพูดภาษาอังกฤษชัดเปรียเลยนี่หมายถึงพูดคล่องนะครับแต่แล้วก็ได้มีขาโจมาหาเรื่องพระเอกไว้แถมมันก็หาเรื่องเจ๊หมวยอีกด้วยทำให้เดไม่ค่อยพอใจเลยสิแต่ไอ้ขาโจมันก็ผลักพระเอกเลยครับและทั้งสองก็ซัดกันเลยแต่ไอ้ขาโจมันก็เป็นมวยแล้วเว้ยอัดกันไปอัดกันมาพระเอกก็โดนซัดหน้าก็ให้เลยจนทำให้พี่แกนี่นอนแน่นิ่งไปเลยล่ะครับมาวันแรกก็โดนอัดแล้วเหรอเนี่ย ในวันรุ่งขึ้นเรก็ต้องเอารองพื้นของแม่มาทารอยช้ำที่หน้าครับและในวันนี้ก็เป็นวันแรกที่พระเอกต้องไปโรงเรียนทั้งสองคนก็ได้มาเจอกับคุณครูแต่แล้วพระเอกก็เห็นครับว่าพวกขาโจมันก็เรียนที่นี่แหละชิบหายแล้วมึงไอ้เจ๊เชอรี่ก็เห็นว่าเดนะมีรอยช้ำที่หน้าแต่พระเอกก็ได้แก้ตัวไปว่าเขานะวิ่งชนเสานะแม่นะใครจะเชื่อมึงวันนี้พระเอกก็ได้เข้าเรียนไปและในตอนเที่ยงเดก็มาแดกข้าวที่โรงอาหารและพี่แกก็ได้เจอกับเจ๊หมัวอีกครั้งเธอนั้นก็ได้มาแนะนำตัวครับว่าเธอนั้นชื่อเหมยหญิงนางเอกของเราไงล่ะเธอนั้นก็ได้มาขอโทษพระเอกเรื่องของเจ้าเฉิงและเธอนั้นก็ได้รีบไปซ้อมดนตรีครับแต่แล้วเจ้าเฉิงก็มาหาเรื่องพระเอกแล้วเว้ยทั้งสองคนก็เกือบวางมวยกันรอบสองเลยแหละโดนหาเรื่องจริงๆเลยนี่พี่แกเนี่ยมันก็ทำให้พระเอกของเราเกลียดที่นี่เข้าไปใหญ่เลยล่ะครับในวันหนึ่งลุงหันได้มาที่ห้องของพระเอกเพื่อที่จะซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นให้เขาก็ได้มาเห็นเรที่กำลังซ้อมกังฟูอยู่เมื่อลุงเข้ามาดูในห้องน้ำพี่แกก็บอกเรครับว่ามันใช้งานได้ปกตินะแต่มันยังว่าเปิดสวิตช์เท่านั้นเองลุงหันก็ได้ถามเรครับว่าตาไปโดนอะไรมาเหรอเดก็ได้บอกไปว่าเขาในชนเสานะลุงแกก็ได้บอกพระเอกไปเลยว่าแม่เสามันหนักเลยนะเนี่ยและจู่ๆคุณนายเชอรี่ก็กลับมาเธอนะก็ได้เห็นแจ็คเก็ตของพระเอกวางอยู่กับพื้นอีกแล้วครับเธอก็เลยสั่งให้เดเก็บมันขึ้นมาพระเอกก็เลยเก็บมันแบบไม่อยากจะเก็บอะและลุงหันก็ได้มองอยู่ด้วยอีเด็กนี้ใส่ไม่ดีที่โรงเรียนเดก็ต้องหลบหลบซ่อนๆพวกขาโจพวกนั้นอีกจนเขานั้นมาบังเอิญเจอกับเหมยหญิงที่กำลังซ้อมไวโอลินอยู่ครับและเมื่อครูออกไปเดก็มาจะเอกกับนางเอกพี่แกก็มาให้กำลังใจเธอและเขาก็วิ่งออกไปเลยครับและในวันหนึ่งแม่และเดก็เดินคุยกันเธอนั้นก็ชมเมืองจีนอยู่อย่างเดียวเลยว่าที่นี่มันน่าอยู่มากแค่ไหนแต่แล้วเดก็เห็นป้ายฝึกกังฟูครับพี่แกก็รีบวิ่งไปทันทีมันก็มีคนมากมายที่กำลังฝึกกังฟูอยู่ที่นี่ทำให้พี่เดนั้นสนใจอยากจะเรียนมากเขาก็ได้เข้ามาที่ห้องฝึกห้องหนึ่งซึ่งมันก็มีไอ้หน้าเข้มคนหนึ่งฝึกให้กับพวกเด็กๆอยู่ครับแต่หนึ่งในนั้นมันก็มีเจ้าเฉิงอยู่ไว้ทำให้พระเอกและแม่ต้องรีบกลับกันเลยทีเดียวแม่ของเดก็เลยถามครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดก็ระบายใหญ่เลยครับว่าทั้งหมดเป็นเพราะพวกเราย้ายมาจีนไงและเขาก็ไม่อยากอยู่ที่นี่หนูอยากกลับบ้านแต่แม่ของเดก็บอกครับว่าตอนนี้ที่นี่ก็คือบ้านของเรานะลูกทำให้เดนั้นเสียใจมากๆเลยและลุงหันก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยครับในวันทัศนศึกษานักเรียนก็ได้เดินทางมาที่พระราชวังต้องห้ามเดนั้นก็ได้มาคุยกับเหมยหญิงครับทั้งสองก็คุยดีดากันแต่เจ้าเฉิงและพวกของมันก็ดูอยู่ทำให้เดนั้นต้องห่างกับเธอเลยหลังจากทัศนศึกษาเสร็จเดก็ได้เดินตามพวกไอ้เฉิงมาพวกมันก็นั่งโม้กันอยู่ล่ะครับแต่แล้วพระเอกก็สาดน้ำใส่มันเลยเว้ยพวกมันก็รีบวิ่งตามเดไปเลยวิ่งกันไปวิ่งกันมาหนีกันยับและพวกมันก็มาล้อมพระเอกเอาไว้ได้ว่าแล้วมันก็ได้อัดพี่แกเลย6 รุม 1มีเหลือจะสู้ไหว แต่แล้วลุงฮันก็ได้มาห้ามเฉิงเอาไว้ครับมันก็ไม่ยอมสิพี่แกก็จะมาเตะลุงแกเลยแต่ตาลุงฮันก็จับมันไว้ได้ลุงแกก็อัดพวกมันกลับบ้องบ้างบ้องบ้างแต่เขาไม่ได้ต่อยเลยสักนิดลุงแกได้ให้พวกมันอัดกันเองครับและลุงฮันก็ได้สั่งให้พวกมันกลับบ้านไปเลยลุงฮันเนี่ยพาตัวเรมาที่บ้านของเขาและใช้แก้วไฟรักษาอาการบาดเจ็บให้กับเรครับเรก็ถามลุงแกเลยว่าลุงทำได้ยังไงเหรอที่ไม่ซัดใครแต่ให้พวกมันซัดกันเองอะลุงฮันก็ได้บอกครับว่าเขาเรียนกังฟูมาจากพ่อเรนะก็เลยอยากให้ลุงแกสอนเขาหน่อยเขาก็ได้บอกว่าแล้วแต่เหตุผลของพระเอกว่าจะทำให้เขาสอนหรือไม่เดก็ได้บอกพี่แกไปเลยครับว่าเขานั้นอยากที่จะเรียนกังฟูเพื่อที่จะไปอัดพวกมันไงล่ะพี่แกนั้นก็ไม่อยากโดนเตะตูดอีกแล้วแต่ลุงแกก็บอกครับว่ากังฟูมีไว้ป้องกันไม่ใช่ออกศึกเรก็งงเลยแล้วพวกไอ้เฉิงที่มันเรียนล่ะมันคืออะไรหรอลุงฮันก็ได้บอกไปว่าโลกนี้นั้นไม่มีศิษย์ที่เลวร้ายมันมีแต่อาจารย์ที่ไม่ดีน้องแกก็เลยขอให้ลุงฮันไปเคลียร์กับอาจารย์ของพวกมันให้เขาหน่อยแต่ลุงฮันก็ปฏิเสธไปครับทำให้เดนั้นเศร้าเหงาหงอยและกำลังเดินกลับบ้านเลยและด้วยความสงสารเรมันก็ทำให้ลุงแกยอมช่วยพระเอกเลยครับทั้งสองคนก็ได้เข้าไปในห้องซ้อมของพวกมันไอ้หน้าเข้มคนนี้มันมีชื่อว่าอาจารย์ลีตอนนี้มันได้ให้ลูกศิษย์ของมันประลองกันและถ้าใครแพ้มันก็ตบเข้าให้แล้วเว้ยไอ้เฉิงก็ได้มาบอกมันครับว่าลุงหันนี่แหละที่อัดพวกมันลุงแกก็ได้มาบอกกับอาจารย์ลีครับว่าเรามาขอหย่าศึกแต่มันน่ะต้องการให้เรจัดการด้วยตัวเองโดยการมาประลองกับเจ้าเฉิงแต่ลุงหันก็ไม่ยอมครับพี่แกก็จะเดินกลับเลยไอ้ลีมันก็ไม่ยอมเหมือนกันสิบุกมาถึงถิ่นมันแล้วจะเดินออกไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะทำให้ลุงหันพูดกับมันไปว่าถ้าอย่างนั้นวัดการที่งานประลองไปเลยและมันก็ยอมรับคำท้าครับทั้งลุงหันและเรก็ได้ออกมาจากที่นั่นลุงแกก็ได้บอกกับเรไปครับว่าพวกมันจะไปหาเรื่องเรแต่เรนั้นต้องไปสู้กับมันที่งานประลองและลุงแกก็จะสอนกังฟูที่แท้จริงให้กับเรด้วยพระเอกนี่ถึงกับดีใจกันเลยทีเดียวในวันหยุดเรก็ได้มาบอกกับแม่ของเขาว่าพี่แกนั้นจะไปเรียนกังฟูกับลุงฮันและแล้วเรก็ได้มาที่บ้านของลุงฮันครับซึ่งบ้านของพี่แกก็มีรถอยู่กลางบ้านด้วยว่าแล้วน้องแกก็เริ่มโม้เลยเว้ยว่าเขานั้นได้ฝึกหลายๆอย่างมาแล้วโม้ไปโม้มาน้องแกก็ทำแจกันแตกด้วยอะไรเนี่ยลุงฮันก็ได้สั่งให้เรไปเอาแจ็คเก็ตที่วางอยู่กับพื้นมาและให้เรไปแขวนไว้บนไม้หลังจากนั้นให้เอาเสื้อลงมาใส่และก็แขวนขึ้นไปอีกทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะเดนั้นก็ทำไปหลายชั่วโมงละครับน้องแกก็ได้ถามลุงไปว่าทำไมในบ้านมีรถล่ะลุงแกก็ได้บอกไปว่าถนนไม่มีที่จอดก็เลยเอามาวางในบ้านไรงี้และเดรก็ได้ฝึกแบบนั้นไปทั้งวันละครับหลังจากกลับมาที่บ้านเดรก็ได้เอาเสื้อไปแขวนเอาไว้ทำให้เจเชอรี่ตกใจเลยลูกกูเปลี่ยนไปและทุกๆวันเรก็ได้มาฝึกวิชาแขวนเสื้อแบบนั้นต่อไปครับในคาบหนึ่งที่โรงเรียนเมยหญิงก็ได้มาถามพระเอกครับว่าเธอจะลงแข่งกังฟูเหรอเพราะว่าตอนนี้ข่าวดังไปทั่วเลยแหละเธอนั้นก็ได้มาชวนพระเอกไปเทศกาลชีชีเธอนั้นก็ได้นัดเรที่โรงหุ่นเชิดและพระเอกของเราก็รับปากว่าจะไปด้วยล่ะครับเรก็ได้มาที่บ้านของลุงฮันเพื่อที่จะฝึกต่อแต่พี่แกก็คิดได้ครับว่าวันนี้ต้องโดนฝึกแบบเดิมแน่เรก็เลยแอบไปซ่อนแจ็คเก็ตเอาไว้แต่เมื่อเข้ามาในบ้านลุงฮันก็รู้ละครับว่าพระเอกนั้นแอบเสื้อเอาไว้ทำให้ในวันนั้นเรก็ต้องไปฝึกแขวนเสื้อแบบเดิมต่อไป แต่แล้วลุงแกก็บอกว่าแบบนั้นมันไม่ถูกนะมันต้องมีลูกเก่าด้วยสิแบบนี้นะแหมดัดสันดานเด็กกันเลยทีเดียวเชียวแต่แล้วแม่ของเด็กก็ได้เข้ามาและได้ชวนลุงหันไปเทศกาลชีชีด้วยกันครับทั้ง3คนก็ได้มาที่งานนั้นเดก็ได้ขอแม่ไปเข้าห้องน้ำละครับแต่ที่จริงแล้วพี่แกนั้นแอบมาหานางเอกตามที่นัดกันไว้เว้ยทั้งสองก็ได้คุยนู่นนี่นั่นกันเลยทางของแม่และคุณลุงฮันก็ได้มาที่โรงหุ่นเชิดนี้ด้วยเสี่ยวเดกับเหมยหญิงก็ได้นั่งคุยดีด้ากันหลังโรงหุ่นเชิดคุยไปคุยมาทั้งสองนี้ก็จูบกันเลยล่ะครับอ้าวเฮ้ยบังจอกูเต็มเลยในอีกวันเดรก็ได้มาที่บ้านลุงหันเหมือนเดิมและก็ได้ฝึกแขวนเสื้อแบบเดิมเป๊ะๆจนทำให้พี่แกนั้นเริ่มไม่พอใจละครับนี่ลุงจะไม่ให้ฉันฝึกกังฟูเลยเหรอว่าแล้วลุงแกก็เริ่มสอนจริงจังเลยเว้ยว่าที่จริงแล้วกังฟูนั้นอยู่ในทุกๆอย่างที่เราทำพี่แกได้ให้เรทำท่าแขวนเสื้อโดยที่ไม่มีเสื้อและนั่นแหละก็คือการตั้งรับของกังฟูมันก็เป็นการฝึกที่สุดยอดมากๆเลยลุงหันได้พาเรนั่งรถไฟไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งเรก็ได้ถามลุงแกครับว่าเราจะไปฝึกอะไรกันที่ไหนเหรอลุงหันก็ได้บอกว่าเราจะไปฝึกการใช้กระแสพลังในตัวกันว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้มาถึงหมู่บ้านร้อยแห่งหนึ่งซึ่งที่นี่มันก็คือสถานที่ที่ลุงฮันฝึกกังฟูในอดีตครับลุงฮันนั้นก็ต้องการพาเด็กขึ้นไปสู่ยอดเขาเพื่อที่จะดื่มบ่อน้ำมังกรและทั้งสองคนก็เริ่มขึ้นเขาไปกันเลยครับซึ่งเขานั้นมันก็สูงมากๆและเมื่อมาถึงวัดบนเขาที่นี่มันก็มีผู้คนที่กำลังฝึกวิทยายุทธกังฟูกันและเดรก็ได้สนใจคนหนึ่งที่เจ๊แกกำลังฝึกกับงูบ้องหลาอยู่มันทำได้อย่างไรนี่ลุงฮันได้พาเดรมาถึงบ่อน้ำมังกรมันก็คือน้ำทิพย์แห่งวิทยายุทธที่ใครดื่มมันเข้าไปจะไม่มีสิ่งใดสยบเราได้ว่าแล้วเดรก็แดกมันเข้าไปอย่างหนักเลยพระเอกก็ได้ถามครับว่าผู้หญิงคนนั้นทำท่าตามงูทำไมแต่ลุงก็ได้บอกว่างูต่างหากที่ทำตามผู้หญิงนั่นมันก็คือความสงบนิ่งที่เป็นเหมือนเงาสะท้อนที่สามารถควบคุมอะไรก็ได้ครับลุงหันนั้นก็ได้มาสอนเรต่อแต่พี่แกนั้นก็อยากควบคุมงูได้มากกว่าลุงแกก็เลยจัดการเขาให้เลยใส่คอยแน่ใส่คอยแน่ทั้งคู่ก็ได้นั่งรถไฟกลับและลุงหันก็ได้มาส่งเดที่บ้านครับด้วยความที่น้องแกสนใจการควบคุมงูเดก็เลยตั้งสมาธิและควบคุมแม่ของตัวเองแต่เจ๊เชอรี่ก็ด่าเดยับเลยมองเดียนทำไมเนี่ยหลังจากวันนั้นเดก็ได้ฝึกหนักอย่างต่อเนื่องฝึกความยืดหยุ่นของร่างกายความแข็งแกร่งการเดาทางคู่ต่อสู้และอื่นๆอีกมากมายล่ะครับจนวันหนึ่งเดได้มาถามลุงฮันว่าพรุ่งนี้เราจะฝึกอะไรกันเหรอแต่ลุงฮันก็บอกว่าพรุ่งนี้จะให้หยุด1วันครับที่โรงเรียนเดก็ได้มาคุยกับเมยหญิงอีกครั้งแต่ตอนนี้เธอนั้นเครียดมากๆเลยครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เธอนั้นมีคิวสอบคัดเลือกเพื่อที่จะไปเรียนมหาลัยดนตรีมันก็ทำให้เสี่ยวเดชวนเธอออกไปเที่ยวเลยพระเอกนั้นก็ไม่อยากให้เธอเครียดอะไรงี้ทั้งสองคนก็เที่ยวเล่นกันอย่างหนุกหนานแต่แล้วก็ได้มีคนโทรหานางเอกและได้บอกว่าคิวการสอบนั้นเปลี่ยนมาเป็นวันนี้ครับเมยหญิงก็กลับมาแสดงดนตรีให้กับคณะกรรมการดูเธอนั้นก็ตั้งใจเล่นเป็นอย่างมากและเดก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยแต่เมื่อแสดงเสร็จเมยหญิงก็ได้มาบอกกับพระเอกครับว่าพ่อแม่ของเธอนั้นไม่อยากให้เธอนั้นเป็นเพื่อนกับเด เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของเธอแย่ครับมันก็ทำให้พระเอกของเรานี่เศร้าไปเลยหลังจากเลิกเรียนเรก็ได้มาที่บ้านของลุงฮันแต่ตอนนี้ลุงฮันก็ได้ทำลายรถของตัวเองซะยับเลยเรก็งงเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ยลุงฮันก็ได้บอกกับเรว่าวันนี้เป็นวันที่8มิถุนาเรก็ได้เห็นข่าวครับว่ารถคันนี้มันเคยพังมาก่อนเรก็ได้เข้าไปคุยกับลุงฮันในรถและได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอลุงแกก็ได้เล่าว่าเมื่อก่อนนั้นเขามีเมียและลูกชายที่แสนน่ารักอยู่แต่มีอยู่วันหนึ่งฝนฟ้าตกหนักและแถวนั้นก็เป็นหน้าผาครับลุงฮันกับเมียก็ได้ทะเลาะกันจนทำให้ความโมโหของเขาทำให้รถเสียหลักและมันก็ทำให้ลุงฮันเสียทั้งคู่ไปครับและทุกๆปีลุงฮันจะซ่อมรถคันนี้ให้เหมือนเดิมแต่ก็ไม่อาจซ่อมชีวิตของเขาให้กลับมาเหมือนเดิมได้ลุงแกนี่ก็ร้องไห้หนักมากเลยว่าแล้วเรก็ได้ชวนลุงแกออกมาซ้อมกังฟูอีกครั้งมันก็ทำให้ลุงฮันตั้งใจฝึกเรมากขึ้นกว่าเดิมทั้งสองคนก็ฝึกกันอย่างหนักฝึกกันบนกำแพงเมืองจีนและในการฝึกทุกๆอย่างเรนั้นก็เก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแต่ที่โรงเรียนเหมยหญิงก็ยังไม่คุยกับพระเอกอยู่ดีครับเรนั้นก็ตั้งใจฝึกอย่างหนักต่อไปและเขาก็สามารถทำทุกๆอย่างตามที่ฝึกได้แล้วล่ะครับเรและลุงฮันก็ได้มาที่สนามประลองลุงฮันก็ได้มอบเสื้อให้กับพระเอกด้วยเขานั้นก็ได้บอกว่าเรนั้นได้สอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้กับเขาที่ไม่ว่าเราล้มยังไงก็ต้องลุกขึ้นสู้ให้ได้อีกครั้งล่ะครับและในคืนก่อนแข่งเรก็ได้มาหาเหมยหญิงพี่แกก็ได้เขียนข้อความภาษาจีนมาอ่านให้กับเธอฟังใจความประมาณว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะไปแข่งและขอให้นางเอกไปเชียร์เขาหน่อยเถอะพ่อของเหมยหญิงก็บอกครับว่าตระกูลของเรานั้นไม่เคยผิดคำสัญญาและเขาก็อนุญาตให้เหมยหญิงไปเชียร์พระเอกที่งานประลองด้วยและแล้วงานประลองประยุทธ์ก็ได้เริ่มขึ้นคุณนายเชอรี่และเหมยหญิงก็มาเชียร์พระเอกตามสัญญาว่าแล้วมันก็ถึงคิวของพระเอกละครับแต่ลุงฮันก็ยังดูกติกาอยู่เลยชิบหายแล้วล่ะลุงแกก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าใครถึง2แต้มก่อนชนะเอาไปสู้เลยเจ้าหนูแต่เมื่อสู้จริงๆน้องแกนี่ก็วิ่งหนีแล้วเว้ยซึ่งการออกจากผ้าใบมันก็ทำให้โดนตัดแต้มละครับว่าแล้วเดรก็เอาจริงเลยเขานั้นก็ได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาอัดคู่ต่อสู้จนเอาชนะมาได้ทุกๆคนก็สู้กันอย่างเมามันเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปเดรก็ได้ใช้ความเฟี้ยวงอของตัวเองผ่านได้ทีละคนทางของไอ้เฉิงก็อัดยับแม่ยับจนเข้ารอบมาได้และแล้วพระเอกก็ได้มาเจอกับลูกศิษย์ของอาจารย์ลีครับแต่พระเอกก็ซัดหน้ามันจนเขานั้นเข้ารอบมาได้อีกลุงฮันก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าตอนนี้ถึงรอบรองใครได้3แต้มก่อนชนะและลุงฮันก็ได้บอกให้พระเอกมีสมาธิมากขึ้นกว่าเดิมด้วยในรอบนี้เจ้าเฉิงก็ได้มาเผชิญหน้ากับพี่ผมตั้งว่าแล้วทั้งสองคนก็ควัดกันอย่างเมามันเลยควัดกันนุกนัดเลยนี่และไอ้เฉิงก็เอาชนะพี่ผมตั้งมาได้มันนั้นก็เข้าไปรอในรอบชิงเลยและแล้วมันก็ถึงคิวของพระเอกล่ะครับซึ่งคู่ต่อสู้ของเรก็คือเจ้าเหลียงลูกศิษย์ของอาจารย์ลีอีกแล้วล่ะครับท่านและก่อนที่เจ้าเหลียงจะขึ้นมาบนเวทีไออาจารย์ลีมันก็บอกให้เจ้าเหลียงหักขาของพระเอกซะเอาให้มันเดินไม่ได้ไปเลยว่าแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นมันก็เดินเข้ามาอัดพระเอกแล้วพี่แกก็ซัดขาเรอย่างเดียวซึ่งมันก็ผิดกติกาล่ะครับและทำให้ไอเหลียงถูกปรับแพ้ไป ลุงหันก็รู้ครับว่ามันเป็นฝีมือของอลีแน่ๆหมอก็ได้มาบอกกับเรครับว่าขาของพระเอกนั้นบาดเจ็บหนักและไม่สามารถสู้ต่อไปได้เดก็ได้ขอให้ลุงแกนั้นใช้ไฟแก้วช่วยเขาหน่อยเถอะขอร้องล่ะผมอยากกลับไปสู้เพราะว่าเดนั้นยังกลัวอยู่ครับกลัวว่าหลังจากนี้เขาจะกลับไปเป็นไอ้ขี้แพ้เหมือนเดิมและแล้วลุงแกก็ยอมช่วยเลยไอ้โคสุก็กำลังจะยกตำแหน่งชนะเลิศให้กับเจ้าเฉิงแล้วครับแต่ลุงหันก็รีบวิ่งมาบอกว่าตอนนี้เดนั้นพร้อมกลับมาสู้แล้วนะและเมื่อเดเดินออกมาทุกๆคนในสนามก็เฮลั่นเลยเว้ยร่อยร่อยร่อยเด็กเดไออาจารย์ลีมันก็ได้มาปรบมือเย้ยลุงหันด้วยล่ะครับเสี่ยวเดก็ได้ขึ้นไปเผชิญหน้ากับเจ้าเฉิงว่าแล้วการประลองก็ได้เริ่มขึ้นทั้งสองก็ซัดกันเลยเดนั้นก็โดนมันซัดจนเจ้าเฉิงนั้นได้คะแนนไปก่อนแต่พระเอกก็ทนเจ็บและกลับมาซัดหน้ามันได้เว้ยสู้กันปัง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 จนพระเอกนั้นขึ้นนำเป็นไงละมึงไอลีมันก็ได้เรียกเจ้าเฉิงไปและมันก็ได้บอกว่าจัดการที่ขาของมันเอาไว้หักไปเลยละรอบนี้ว่าแล้วทั้งสองก็มาซัดกันต่อครับและมันก็ได้อัดเข้าไปที่ขาของเดย์จริงๆเว้ยจนพี่เดย์นั้นล้มไปเลยทำให้ตอนนี้ทั้งคู่คะแนนเท่ากันที่2-2แล้วครับเดย์นั้นก็พยายามลุกขึ้นมาอีกครั้งพี่แกก็รวบรวมพลังทั้งหมดที่มีและได้ตั้งขบวนท่าเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นที่ทำกับงูเดย์นั้นก็ใช้ความสงบนิ่งสู้กับมันทำให้ลุงหันถึงกับอึ้งไปเลยล่ะครับมึงทำได้ไงวะเนี่ยเดย์ได้ใช้ความนิ่งควบคุมมันไออาจารย์ลีน่าส้นตีนก็ได้สั่งให้เฉิงไปเดศึกซะเฉิงก็ได้พุ่งมาหาพระเอกแต่เดย์ก็อัดมันจนหัวทิ่มไปเลยเว้ยและแล้วเดย์ก็เป็นฝ่ายชนะในการแข่งขันนี้เว้ยเฮ้ยทุกๆคนนี่เฮลั่นกันเลยล่ะครับเฉิงนั้นก็ได้ยอมรับความพ่ายแพ้และเขาก็ได้ขอถ้วยรางวัลจากโคศกและพี่แกก็ได้มามอบถ้วยรางวัลให้กับพระเอกเองเลยหลังจากนั้นเจ้าเฉิงและทีมงานของมันก็ได้มาขอเป็นศิษย์ลุงหันด้วยเว้ยเฮ้ยสุดยอดจริงๆเลยและเรื่องราวของ The Karate Kid ที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่อง The Karate Kid นะครับเรื่องนี้มันก็ยาวพอสมควรเลยนะครับก็ถ้าพลาดตกหล่นข้อมูลส่วนไหนไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะและอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละจุ๊บๆ